โอเค
ผมว่าชั้นวายเนี้ยคงจะไม่เจอทองหรอกครับ
<coughs> ไม่น่าเจอ เจอตาเหล็ก
เพราะว่าเหล็กเยอะ เจออีกแล้ว redstone
เมื่อไหร่จะเจอวะเนี่ย
ไม่รู้สิพี่ เจอแต่เหล็กอะ หมู จะเพชรเพชร เจอเพชร เจอเพชร เจอเพชรครับ
ตบมือตบมือ เงียบ ผมเจอตั้งสิบห้าก้อน
อ้าว เจอแค่ไม่กี่ก้อนเอง เจอสี่ก้อนเหงื่อ การเล่น Minecraft เราต้องใจใจเย็นและ บา
บออาบาไม่โทรบ้า
ครับผม เราต้องบ้าด้วยครับ บ้าที่จะเบะฮีโร่บายฮะ เป้าหมายสูงสุดของอาชีพในการเล่น Minecraft คือเบะตูดฮีโร่บายให้ได้ หรือถ้าคุณเบื่อที่จะเบะตูดคุณก็ไปแฟบก็ได้
ให้คำแนะนำได้จังไหนมาก
อืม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  อู้ โนลาวาไม่
เดี๋ยวทีวีไปหา
ไม่เป็นไรพี่อุดลาวาแล้ว สบายมาก สบม อุ๊ยอู้โอ้โหไม่นะโอ้โหโอ้โอ้โห ไม่รอดแน่กูโอ้เฮ้ยโอ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
ลาวาครับ โอ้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 พี่มีคนพังคอนเทนเนอร์พี่พี่
เออมีคนพังกล่องอะ
อันนี้พี่อนุญาตให้ให้พังปะนี่
ไม่
อ้าวมีเรื่องแล้วพี่มีเรื่องแล้วพี่เก็บของก่อนเพียบเลยโอ้ของเพียบครับของบาร์เนี่ยครับ
ยังไม่เจอเลยเนี่ย
เจอเพชรแล้วไอ้ยาไม่มีใครมาเลยเฮ้ย
เออ
แง่เอ้ยมีใครเอาเหล็กไปเนี่ยงงอืมแต่ทองยังอยู่
เออเออ เอฟ เค
ปั๊มอะไรอ่ะ
เจอท้องว่างยังอะ
ไม่ได้เจอทองเลยครับเผาทองเก็บไว้แล้วสิบแท่งเพราะว่าเราต้องมีถ้วย
ทองทองทองไม่เจอหรอว่าทองวะเนี่ย
ทองหมดมั้งครับเพราะว่าขุดไม่เจอทองเจอแต่เพชรพี่ถ้าพี่มีกิจกรรมอีกทีบอกผมตอนนี้เลยได้ไหมฮะ <laughs> คิดว่าจะมีเปล่า
โอเคแล้วน่าจะเจอแล้วนะ
ครับผม
ใกล้ถึงแล้ว
เดี๋ยวมาพี่ฮะกิจกรรมจะมาเวลาไหนประมาณ
เอามาคลิปนี้จบมั้ง
ถ้าพี่รู้ โอ้โหกิจกรรมอะไรเอ่ย
ไม่รู้
แต่ถ้าพี่
กิจกิจกรรมฆ่าหัว
ค่าหัวใครครับ
หัวหัวคุณนั่นแหละ
ไม่เอา
นี่ก็เป็นเซิร์ฟ eccho นะครับผมเดี๋ยวอาจจะให้ ไอ พี ไว้ใต้ด้านกิจเดี๋ยวคิดขั้นไว้
เอ้ยวัวจากไหนเนี่ยนี่เราอยู่กลางเกาะล้างนะวัวมาจากไหนเนี่ย
วัววัวฮิโรบาย
ไม่ใช่วัวฮีโร่บายครับ
เฮ้ยตรงนั้นทำไมมันมืดมืด ทีพีมาดูดิครับ
ครับผม พี่ขอสอบถามแป๊บนึงทำไมพวกเรียนในกิจกรรมทำไมต้องมาอยู่ด้วยคะเพราะว่าผมเล่นทีหนึ่งมีคนตีเพื่อนผมตกลาวาตายนะฮะ
ฮะทำไมนะอะไรนะ
กิจกรรมมาตอนช่วงฟรีรันนะ
ว่า
มีคนตีเพื่อนผมตกตกน้ำอะแล้วยังไม่ยังไม่หนำซ้ำตกน้ำแล้วขึ้นมาอีกโดนตีตกอีก ช่างซวยอะไรเสียจริง
เอ่ออันนั้นมันก็เป็นการอิจฉาส่วนบุคคลนะ
ครับผม เพราะว่าเพราะว่าผม
อันนี้จะข้ามไปไงเนี่ย
เออไม่รู้ดิพี่โดดไปโดดไปเรื่อยฮะ
อาจู หนึ่งมาครับ
ฮะ
ตรงนั้นน่าจะมีนะ
มีอะไรเอ่ย
ทอง
เหล็ก เราต้องเจอเด็กแล้วก็เหล็ก พร้อมกัน เราถึงจะมีเพศสัมพันธ์เฮ้ยนั่นไงเดี๋ยวไปขุดพี่เดี๋ยวไปขุด
เจอแล้วครับทองเจอทองแล้ว
ขุดเหล็กก่อน
เสร็จสำเร็จแล้ว
quest สำเร็จแล้วอะ โอ้ยจะโดดมายังไงเนี่ยโอ้ ช่างไกลอย่างงี้
เฮ้ยไดมอนด์
ครับ อุ๊บ พี่เจอเอ็กซเรย์เหรอหรือว่าเจอเอง
เจอเองครับ
ขอหน่อยพี่
emerald
ขอหน่อยเพ่ขอหน่อยเพ่อี
มาดูครับ emerald
อ้าวก้อนเดียว เฮ้ยเจออีกก้อนหนึ่ง สองสองก้อนนะ โหพี่มีใครมาวางไว้แน่ๆเลยอะ
เออน่าจะใช่ โอ้ creeper ระเบิด
เพราะรู้จักเพราะรู้จักโอ้โหลาวาเละขนาดนี้มีคนมาวางฮะ ลาวาเละเยี่ยงนี้ต้องมีคนมาวางชัวร์ๆ
diamond อีกแล้วครับผม
เฮ้ยไหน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 ขุดเอง ช่วงนี้ช่วงนี้เพชรผมขาดแคลนโอ้เสร็จกัน
ต้องมือไว
โอ้
เอานี่ครับทองขุดเลยครับขุดแล้วจะสำเร็จครับ
ครับ ครับผมอุ๊ย รู้แล้วสำเร็จอะไรรู้แล้ว
ฮะ
รู้แล้วสำเร็จยังไงเดี๋ยว อยู่ไหนทอง
เนี่ย
โอ้ เดี๋ยว โอเคไม่มีอะไร
สำเร็จแล้ว
โอ้บรรลุแล้ว
ได้ยินเสียงอะไรไหม
ได้ยินนะ
โอเคครับขอจบขอจบไอ้นี่ก่อนอะไร
จบรายการนะการรีวิว
การ เออ การหา diamond และทอง
ครับ quest เราสำเร็จแล้วครับ
ต่อไปก็จะไปดูว่าไอ้เสียงนั้นมันคืออะไร สวัสดีครับ